สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด กลัวป้ายวันเกิด ติดป้ายเบิร์ธเดย์ยิ่งลักษณ์ไม่ถึงวัน ตำรวจสั่งถอดออก ณัฐวุฒิแซะ ใครหนอรับไม่ได้ ยังติดไม่ถึงวัน ตำรวจขอความร่วมมือรถตุ๊กตุ๊กที่ติดป้ายเบิร์ธเดย์ยิ่งลักษณ์งดจอดรับผู้โดยสารแถวพื้นที่ตัวเอง แอดมินเพจงง บอกจ่ายเงินถูกต้อง ทำไมติดไม่ได้ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากเพจ Yingluck Forever ว่าหลังจัดทำแคมเปญติดป้ายอวยพรวันเกิด นางสาวยิ่งลักษณ์ ชินวัตร อดีตนายก หลังรถตุ๊กๆช่วงเย็น มีผู้ขับรถตุ๊กๆที่ติดป้ายอวยพรวันเกิด ได้ติดต่อมายังแอดมินเพจ บอกว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสรฟ.นพวงศ์ที่ดูแลบริเวณสถานีรถไฟหัวลำโพง เข้ามาขอความร่วมมือให้หันป้ายดังกล่าวเข้าในรถ หรือขอให้ไม่จอดในพื้นที่ที่ปรากฏเป็นข่าวไปในช่วงนี้ แอดมินเพจ Yingluck Forever แจ้งอีกว่าคุณลุงจึงติดต่อมายังเพจเพื่อขอความเห็นใจ เพราะกังวลว่าจะทำมาหากินไม่ได้ และรู้สึกกลัว เพราะจะวิ่งรับผู้โดยสารบริเวณดังกล่าว เจ้าหน้าที่ก็จะไม่ให้จอด หรือขอให้จอดบริเวณอื่นที่ไม่ใช่แถวนี้ ทำให้ทางเพจรู้สึกงงว่าทำไมติดไม่ได้ ทั้งที่จ่ายเงินค่าติดป้ายดังกล่าวไปแล้วอย่างถูกต้อง และต้องตัดสินใจให้ลุงถอดป้ายออก เพราะเห็นใจคุณลุงคนขับรถที่ต้องทำมาหากินในภาวะเช่นนี้ ต่อมาเพจ Yingluck Forever ได้โพสต์ข้อความระบุว่าปลดป้ายได้แต่ปลดเธอออกจากหัวใจพวกเราไม่ได้ค่ะเมื่อวานมีแฟนคลับหลายคนไปตามหารถตุ๊กๆเพื่อถ่ายรูปเป็นที่ระลึก แต่เมื่อทราบข่าวว่าป้ายโดนปลดก็บอกเสียดายมาก แต่ไม่เป็นไรค่ะ ปลดได้ก็ปลดไป เรามีไฟล์ภาพมาแบ่งปันค่ะ ป้ายเราอาจจะน่ากลัวสำหรับบางคน แต่สำหรับพวกเราแล้ว เราตั้งใจออกแบบป้ายให้สวยและปัง เนื่องในวันเกิดของคนที่เรารัก เซฟรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้ค่ะล่าสุด นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ นักเคลื่อนไหวทางการเมือง อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ได้ทวิตถึงกรณีดังกล่าว โดยระบุว่า เชยังไม่ตาย เขาอยู่ท้ายรถบรรทุก เพลงมันๆฟังกันได้ทั่วไป ปูยังไม่ตาย เธออยู่ท้ายรถตุ๊กตุ๊ก คนรักกันทำให้ ไม่รู้ใครบ้าที่ไหนรับไม่ได้ การปรากฏขึ้นของภาพนางสาวยิ่งลักษณ์ ชินวัตรผ่านรถตุ๊กๆในพื้นที่กรุงเทพมหานคร โดยเฉพาะจากย่านหัวลำโพงอันเป็นชุมชนใหญ่ ถือได้ว่าเป็นการหยั่งเชิง เหมือนกับที่เคยหยั่งเชิง ผ่านการแจกปฏิทิน เหมือนกับที่เคยแจกขันแดงในห้วงหลังรัฐประหาร เนื่องจากเป็นการยึดเทศกาล ยึดประเพณีเป็นเครื่องมือ นั่นก็คือมีการแจกปฏิทิน เนื่องในเทศกาลส่งความสุขปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่า นั่นก็คือมีการแจกขันแดงเนื่องในเทศกาลสงกรานต์อันถือเป็นวันปีใหม่ไทย ขณะที่การติดภาพที่ท้ายรถตุ๊กตุ๊กเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน เนื่องจากตรงกับวันคล้ายวันเกิดของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีที่มีคนรักและคนคิดถึงมากคนหนึ่ง ยึดกุมธรรมเนียมไทย แต่อาศัยรูปแบบของด้อมเกาหลี กรณีเช่นนี้หากเทียบกับท่าทีที่แสดงออกต่อดาราเกาหลีมิได้เป็นเรื่องใหม่ แต่หากเป็นกรณีทางการเมืองถือว่าละลานตานี่คือจังหวะการขับเคลื่อนในกระบวนท่าซอฟต์พาวเวอร์ต้องยอมรับว่าระยะหลังมีการปรากฏตัวของสองพี่น้องแห่งตระกูลชินวัตรบ่อยครั้งและต่อเนื่อง เนื่องจากการโพสต์ข้อความและภาพผ่าน Facebook Instagram ตามปกติ เป็นการปรากฏตัวผ่านการเคลื่อนไหวด้วยเสียงพูดในเนื้อหาทางการเมืองอย่างชนิดสบตาแลกเปลี่ยนกับแฟนานุแฟน กล่าวสำหรับโทนี่ วู้ดซัมอาจค่อนข้างดุเดือด เข้มข้น เรียกได้ว่าสะท้อนความเห็นในแบบหมัดต่อหมัดกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา โดยตรงผ่าน clubhouse ขณะเดียวกันกล่าวสำหรับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร แรกๆก็เพียงออกมาปรากฏตัวในท้ายรายการทักทายแฟนอนุแฟนนิ่มๆแต่ระยะหลังเริ่มนำเสนอเนื้อหาลงลึก quantum marketing อาจสรุปได้ว่ากระบวนท่าของโทนี่ วู้ดซัมดุดันเข้มข้น สะท้อนท่วงทำนองแกร่ง ขณะที่กระบวนท่าของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนุ่มนวลอ่อนหวาน ซึมลึกไปยังแฟนานุแฟน ทั้งหมดนี้มิได้เป็นเป้าหมายเพื่อมิให้คนลืมอย่างธรรมดาปกติเนื่องจากเป้าหมายที่2พี่น้องมุ่งพุ่งเข้าชน ยังเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตั้งแต่ต้นจนจบ บนพื้นฐานคะแนน อันไทยรักไทย พลังประชาชน เพื่อไทยที่มีอยู่ คอยดูอีเวนต์วันเกิดทักษิณ รับประกันว่าจะมีความคึกคักกว่านี้หลายเท่า ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ